น้าสบายดีทุกท่านเมนื่อนี้ข้าพระเจ้าสิาพาทุกท่านไปเบิ่งแม่นำของซซ่งว่าในส่วงนี้มีฝนตกหลายติดให้นำขึ้นส่วนว่าจะแมีนอยู่สถานทีแห่งไหนแนนั้นเสื่นทานติดตามหักทรงไปนำประเจ้าเลย เจ้าอันนี้ก็แมน่นเป็นตึกของนอนอยู่ในโครงการลูกไม้แห่งวิ่งจันที่คิดหน่อยได้บอกพมามาเมื่อกี้อยากให้เพิ่มแางแดดไว้อยู่นะ้่าสิ่งเบาๆได้ได้นี่ <c oughs> แล้เดียวข้าพเจ้าจะจอดรถอยู่แถวนี้แล้วก็สิทธาหู้แม่น้ำของให้ทานเบ่งเป็นจุดแรกหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็จะพาทุกท่านมุ่งหน้าไปต่อไปทางพุ่นละทาง จีนโมพุ่นพาว่ามีน้ำทีว่ามีทาเหือ้อมสนันขาพเจ้าจะพาทุกทานลงไปเบิงติดแคมไม่นําของเลยเอาเบิงจุดส้มนี่ก่อนนี่ก็เห็นได้ว่ามีน้ำขื้นลายแท้เนาะทุกทานสังเกตเห็นได้ว่าตะ่อนขาพเจ้าเคยมาแถวนี้เทื่อนหนึ่งแล้วน้ำมันจะโล่งไปพุ่นล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือว่าอขื้นลายเนาะ เบื้องทองฝ้าเมื่อนี่กะแจม่มใสแจ้งจังปางจากหลายมือหลายเวีนผ่านมาฝนตกดิ้นอยู่ตลอดเห็ดให้ไม่นำน้ำท่านย่งขข้นจนเป็นนำคลองขข้นนั่นเองเนาะทุกท่านเจ mm ้า hmm. ทุกท่านที่ทานเห็นอยู่กําเบืองนี้เมนกําเบืองใต้ของนครนองยิงจันทร์ ลาทุกท่านตอนนี้เฮาก็จะมุ่งหน้าไปทางถนนท่าเดือเพื่อว่าจะไปทางเขตจีน่าโมแล้วจะเลี้ยวขวาเพื่อเขาไปทีจุดหมายไปทางนั่นก็คือท่าเฮือนั่นเองทุกท่านแล้วตอนนี้ฮั่ก็มาหอดทีเขตซีแยกไฟแดงซึ่งว่าท้าทานเลี้ยวซ้ายมือท่านก็จะออกไปทางสีเมือง ถ้าทานซื้อม่อกี้นี่ทานก็จะออกไปทางถนนมิตรภาพเล้าไทยและตอนนี้ฮาก่อเรียกความือมาเพื่อว่ามาที่ทางถนนท่าเรือส่วนอยู่ถนน,นเขตนี้ก็มนถนนทีว่ามีหลายกิจการหลายหา้หางห้านบริษัทแต่นอกจากนั้นก็ยังจะมีสถานทูตบอว่าจะเป็นสถานทูตญี่ปุ่นหรือว่าสถานทูตทาง โครงการห่ามืดของออสเตรเลียต่างๆกกเมนดูเส้นทางสายนี้นอกจากน,นั้นก็ยังมีบริษัทขนส่งนั่นก็คือบริษัทรถเมล์นคอนหลวงเวียงกันอยู่ตามสายทางนี้และยังมีอีกหลายบริษัทห่างๆเบกันทุกทาง เอาตอนนี้ฮอกโกจเจ้าหอตลาดสวนมอนตลาดสวนมอนก็เป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งที่ว่าเก่าแก่แก่เก่าเก่าแก่จนว่าได้มีผู้คนเอาสื่อสวนมอนไปแต่งเป็นเพลงนั่นเองท่านท่านเคยได้ยินในบอว่าสื่อเพลงสาวสวนม้อน วันมนแห่งนี้ที่เป็นฐานถิ่นประมาณนี้แหละโอ้เนาะข้าพเจ้ากระบูกหูเอเราก็บอกเปนเด็กแน่น้อยเน,ยนาะตอนนี้ก็ไก่ก็จะหอดแถวเขตทีท่ใยห,หมู่แล้วทุกท่าน เมื่อนี้ที่ว่าทองฟ้าแจ่มใสหลายจากแต่ก่อนข้าพเจ้าเคยไปรีวิวแถวเขตอุตสาหกรรมการค้านว่น,อนทองมื่อนันฝนตกนักระหว่างทางแต่ข้าพเจ้าก็ผ่านพาและก็ได้คลิปใหม่ทุกทานผู้เพื้นที่ี่เพิ่นคอมาข้าพเจ้าก็มีความผาควูมิใจหลาย แล้วม่อน,นี้ข้าพเจ้าจะพาไปเบิึงนำคล้องขึ้นแส่งว่าฝนตกหลายมือก็ได้อยกหูว่าเป็นองไรแล้วนำคล้องในปัจจุบันนี้ขึ้นหน่อยลายเพียงใดประมาณนั้นแหละทุกท่าน เจ้าทุกท่านตอนนี้ห้ากอจะมาหอดแขวงวงเวียนจินนโมซึ่งว่าก่อนหน้านี้ขาประจาเคยมารีวิวเส้นทางระวางจินนโมไปหาพุณละท่างเก่งปลาย่างซึ่งว่ามีเอฟซีทานนั่นในคอมาขาพเจจาก็สําเร็จนาทีไปเตีบยวหอยแล้วและตอนนี้ก็จะพาทุกท่านเข้ามาทีถนนเ้นนีเินเ,นเ,เคยแต่ว่ากับบริไกลหรอกรวถึง เก่งปะย่างดอกน้อพี่เพียงแต่ว่าอยู่ใ,ใกล้ๆแถวนี้ซึ่งว่าเป็นทาเฮือเก่าแก่กันเลยอยากให้ทุกท่านนไระเห็นน้าอยู่เขตจุดนี้กันเองทุกท่าน เจ้าตอนนี้ฮขาก็จะมาหอดเขีย่ทาเหือ้อสนั่นกินหน้อยเองก็จะต้องเรี่ยวเบืองความือเพื่อจะลงไปทั่งทาเหือทาบักพุละอะไรตอนนี้กำลังสิบาทานลงมาทีทาเหือไก่แค่แม่มนำของ เพื่อจะให้ทุกท่านเห็นบรรยากาศอันสดๆของเมน,นำซายนี้เมน,นำของและจะได้หูซึกกินอายของนำของนั่นเองทุกท่านเอาตอนนี้เขาก็มาหอดที่แค่แมน,นำของเป็นที่อบหอยแล้วสังเกตเห็นได้ว่า น้ำเป็นสีแดงคุ้นๆพอ่ามีฝนตกหลายและก็เฮ็ดให้นำปาลาไหลหลากแต่ละสายเส้นทางสายหน่อยคองไม่น้าตกปองลงมาใส่ไม่น้ำคล้องนั่นเองสิบเดชวะได้บอกน้ำึืนบอนอกหรือว่าน้ำมันบกลงนี่ตะกี้ตะกี้ขึ้นได้กว่านี่ปะ สายมาสีดเบ็ดสีเบ็ดฮาปลาไปเจักโตล่ะถึงในส่วนใหญ่เป็นปลาตัวใหญ่บ่ะลึกปลายังอันนี้เป็นทากำปันเก่าป่ะทาบักป่ะท่าเฮือป่ะเป็นทาเฮือเนาะนั่าเหรอ คือว่านำโล่งไล้นี่ปกติมนขึ้นไลยสังกเกตเห็นขาบของขาบของคนตุ่มขาบของขีตุ่มมันมาหอดที่เอาจะเอาบรรยากาศสดๆมาให้ทุกฐานแต่รับเบิ่งหับส้มนี่นาจะแมนเป็นทาเื้อเกา่าทาบักเกา่า น้องไปขึ้นทางไรฮน,นใต้เตอวะยาอาไรบ่ไปละเพื่อคนเฮเขาสิอ๋อทีทานเห็นนะแม่นจังวัดน้องค่ายต้งมากลุมกันขามกับทางมาก ที่ในหมู่บูหูประบานยังเด้อบูหูประบานยังเมืองยังแต่ว่าจังหวัดนี่แน่นอนต่องเมนจังหวัดน้องค่ายละอันนี้เมนพื้นบดหินแล้วก็ได้จูบขึ้นประมาณนี้ให้หูกะเบิ่งเอาเองเด้อ มันอยู่นี่จะคอยหฮมปุ๊ซึ้วันเย็นแน่มาอยู่ในจะกินหน่อยสิผ้าลูกไปน้อยนึง น,นี่เมนเนนทือ่ขนหินบดตัวใหญ่แทะปลานี่นะปลาตัวบังใหญ่เมื่อกี้เลยน้นองสายไปใายแล้วน้องน้อง เหมือนปลามันกินเบ็ดแต่ว่าตัวบักใหญ่เมื่อกี้นี่น่ะเบ็ดจะตกลงแล้วหั่นน่ะได้เบ็ดตกลงแล้วปลาตัวบักใหญ่เมื่อกี้นี่บออยู่นี่ตัวใหญ่แท้ได่น่นี่น่ะเมื่อกี้น่ะเห็นอยู่นี่เบ็ดจนตกลงตกลงน้ําปลามันดึงมาถ่ายบ่ถ่ายบ่ทันเมื่อกี้นี่ เอาละทุกท่านกับสิมีเพียงแต่เท่านี่นะเนาะหาทุกท่านมาเบิ่งนํำกัสิคอโจ๊กคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วคราพเจ้าจะนํำเสนอทานให้อีกคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นในคลิปใดนั่นขอเฮียนเซนทุกท่านติดตามครับส้มขอมุกขอบใจหไลค์แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปนะสบายดี